วันนี้ตรงกับวัน พฤหัสที่ 11 เดือน 11 นะครับ 2564 วันนี้เราก็จะมาถ่ายทำ แล้วก็มาเก็บบรรยากาศ ดีๆในสวนภาวนา อีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศ เมื่อในอดีตเนี่ยเป็นที่ว่างเปล่าไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ พอเรา มาสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม บริเวณสวนภาวนา ที่เคย เป็นที่ว่างเปล่าและเป็นที่ ธุรกันดารนะครับเราก็เอา ต้นไม้ นานาชนิดนะครับมาปลูก เพื่อสร้างความ ร่มเย็นร่มเงา ให้กับผืนแผ่นดินนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยเราจะปลูกต้นกล้วยก่อนนะครับเพราะต้นกล้วยเนี่ย เป็นต้นที่ให้น้ำ นะครับแล้วก็เก็บน้ำ เพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ นานาชนิดที่เราจะมาปลูกนะครับ พอเราปลูกได้ประมาณ สัก 5 6 7 เดือนนี่นะครับต้นกล้วยก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ต่อจากนั้นเราก็นำผลไม้แล้วก็ต้นไม้นานาชนิดนะครับมาปลูก แซมไว้ เพื่อต้องการให้กล้วยนี่นะครับเป็นพี่เลี้ยง นะครับในการดูแลต้นไม้ ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในบรรยากาศช่วงนี้ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ เราก็สร้างเป็นสถานที่เดินจงกรม ภาวนา นะครับให้กับบรรดาพ่อแม่ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ได้ มาทำการปฏิบัติธรรม ทุกวัน หรือว่าในทุกวันพระ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณสวนภาวนาแห่งนี้ นะครับก็ สงบเงียบ เหมาะแก่การ ปฏิบัติธรรมนะครับ เหมาะแก่การ พักผ่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้อง ท่านใด หรือ พี่น้องที่มีเวลา ก็สามารถที่จะ แวะกราบ มานมัสการแล้วก็สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ได้นะครับที่สวนภาวนา ตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุนจังหวัดพะเยาแห่งนี้ นี่ครับเป็นบรรยากาศ สบายๆเป็นบรรยากาศร่มรื่น เรียบง่ายนะครับ ส่วน แม่ชี นะครับก็ สนทนา ตามธรรมชาตินะครับ เราอยู่แบบ พอเพียงนะครับ เราอยู่แบบสบายๆ ไม่เน้น ในเรื่องของวัตถุ มากมายนักนะครับ เราเน้นในเรื่องของ ธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเราต้องการที่จะ ให้ นกกระแต แล้วก็สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนะครับ ได้มาพึ่งพาอาศัย ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สนชัย นะครับ จากแม่วังช้างก็ได้มาช่วย ทำประตูใหม่ นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆเรียบๆนะครับ ครับสวัสดีกับผมบรรจง วงศ์ณรงค์นะครับ เป็นผู้รายงาน